คือผิดถือคือถือเอาตามสูตร
ตามสูตรค่ะ
งวดที่แล้วปูคำนวณ อ่า มาสี่ครับงวดนี้ปูว่ามาหาครับเลขล่างปู หามาเพิ่นว่า เพิ่นก็มาจับคู่ให้ครับ
อืมนั่นล่ะ
เพิ่นก็มาจับคู่ให้
มันมาจังสั้น
สองห้าสามห้า เจ็ดห้าห้าห้า เก้าห้า ล่างครับ
ว่างอย่างเดียว
อืมคือล่างครับ
บ่หลาย สองหาอยู่ว่า ออกดีดีเลย
ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าเลขหก เจ็ด
อืม
เก้าหาอันนี้ว่าเก้าหานี่แต่เอามือจะอันไปถ่ายเลย เก้าหา หาเก้าเงินกันนั่น
อืม คือเน้นล่างปูนอันเลขปูนเน้นล่างครับ อ่า
อะไรล่ะ
หนึ่งสี่หก ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เลขนี่มันสังเกตเบิ่งมันสิเอาบนเอาล่างอย่างละตัวเลยดึงไปถ้าเบิ่งเด้อ เลขสิ้นปี
เอฟซีบ่ว่างเลยเนาะของปูนี่
กับเลขพ่อสอเนี่ยเขาก็ย่านคือกัน เพราะปีนั้นน่ะพ่อสอห้าสี่เจ็ดก็ห้าเจ็ดสิ้นปีเลขสิ้นปีหกสาม
อ๋อหก
พ่อสอหกสาม
สามหกสี่นี่บ่ฮึ
แต่ว่าก็มีสิทธิ์ออกได้มันสิ้นปีเนาะ
หกสามหกสี่
อืมมันออกดูนี่หกสี่ไปแล้วเหลือหกสาม
สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยปู
อ่าเลขพศ
เลขว่าสองหกสาม
หกสามหกสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
หกสิบสามหกสิบสี่เนี่ยก็ถ้าเบิ่งเด้อมันสิกัน
ของฝรั่งอ่ะเด้ยี่สิบเอ็ด
อืม
สิ้นปีเนี่ยมันสิกันในเบิ่งหกสามหก
กันตลอดเลยของฝรั่ง
อืม
สี่
บ่กันบ่ยี่สิบเอ็ด
พศฝรั่งกับ
เอ้า
พศยี่สิบยี่สิบ
ตอนนั้นนี่ยี่สิบเอ็ดเลย
เออ
เอ็ดพศฝรั่ง
เออ อันนี้ปินหัวโลงวันนะ
อ่า
ลบ
อืม
ลบรถบ้างเลยมันมันปินหัวโลงเก้าหนึ่งออกหกหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดดังมาอีกแล้วดิ เอฟซีโทษตลอดตัวนี้ปูนี่
ก็ก็ว่าหาละละเลขคือ บอกเพิ่นว่าข่อยมักเด้
ครับผม
เออมักหาล่าง อืม
หาลาง
เออข่อยมักหาล่างละเลขมาแท้ๆละล่างนั่น
เออ
หานั่นจักสิอยู่หลักใดสุดละ
อืมคือเขียนไว้นี่ก็บ่แน่แล้ว
อืม
ห้าล่าง
ปูมาขาเด้หาล่าง
บนคู่ล่างกับคู่ ว่าหันคู่ไทย
อืม
บาดนี้ บนนี่ บน บนสิขี้บ่เฮือจะได้ล่างมันก็บัดคู่เขาว่ายามโมออกเสือข่อยก็เบิ่งคือกัน สี่อยู่หลักสิบว่าซั่นเขาประกบมามันมีอีหยังออกมาสี่อยู่หลักหน่วยพุ่นมันสองเที่ยแล้วยามโมออกศึกไปอยู่หลักหน่วยนะ
อืม มันบ่แน่นอนเนาะปู่เนาะ มันบ่แน่นอน
แม่นอยู่ให้ให้หลักสิบมาถึงมาตลอดตลอดไม่ผิดสองงวดนั่นน่ะ
อืม อืม
อืม
ผมสี่จังไหนจังไปอยู่หลักหน่วย เลขปลายปีมันเด็กนี่เนาะ
พอสอนรู้ว่าเนาะ
เสื้อออกสามงวดผุนเดือนนี่
ฮะ
เสื้อออกสามงวดผุนเดือนนี่
นั่นแหละ
ก่อนปีใหม่อีก
แต่ที่แน่ๆนั่น ตามที่ข้อยติดตามมาเลขล่างนั่น ข้อยก็ ข้อยว่ามันคนมั่นใจห้านั่นล่ะเดี๋ยวนี้ เออมั่นใจ
<laughs>
มั่นใจห้า
ห้าแล้วอยู่ในรถนี่อยู่นี่ละ
เออ
ค่ะบ่กี่
นี่ ถ้าสิ
อืม
ตัวแล้วค่ะ
คู่ใดเท่านั้น
อืม
เสียงมึงเนาะ
เออ
อืม
อืม เก้าหานี่ก็มาหลายอันนั้นอยู่เก้าหานี่
อ๋อ
มั่นใจห้านั่นละ
อืม คันซ้ำนี่ก็บ่มีหยังหลาย
ว่าหันกับสี่สองหนึ่งเลขล่าง
สี่สอง
บัดมันส้นกัน
อืม
มันส้นกันคอยก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ หกหก หนึ่ง เอ่อสี่หก สองสามสี่ บาดนี้มาเบิ่งส้นกันมาเบิ่งใส่กันเลขล่างมันสิมีสี่ มีสองมีหนึ่ง เลขมันส้นกันคือสองกับสี่สองบ่มีมันส้นสี่ เลขล่างมันมาออก
อืม
มันมาออก แปดสี่มันส้นสี่สองมันบ่มี
ครับผม
อืม
บาดนี้เลขล่างน่ะมัน มันมีอีกอย่างเลขล่าง อันนี้
ให้กับปูโทรศัพท์
สูตรเฮ็ดไว้สูตรเฮ็ดสูตรล่างไว้
เอฟซีโทรดิ บ่ว่างด้วยสิ
มันสิส้นกันคันมันส้นกันน่ะเรียนได้โลด
อืม
สดสี่
ล่างอย่างเดียวเขาบอก ดูหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างออกสี่หก งวดรุ่นว่าสี่สองหนึ่งนี่ มันต้องติดล่าง มันก็มาสี่ตัวนี้คำนวณมาได้สองสามสี่
ครับ
มันได้มันส่วนกันมันมาสี่บ้านนี้คำนวณมา หวยติดล่าง เลขออก แปดสี่ ห้าหกสอง เลขเด่นห้าตัวเดียวนะ
อืม
ห้าหกสองมาล่างนี่สูตรนี่
เส้นหาตัวเดียว
สูตรหนึ่งนั่นสามสี่ห้าส้นห้า
โอ้หาสดบัดนี่
เอาห้าเลย
รูดหาเลยนะปูละ
อืมห้ามาแน่นอน
อืม หามากก็จะเอาหาจับหาปูนี่แหล้วก็มีซ้ำนี่เนาะ
อัน มันก็หัวผิดงวดเดียวเนาะว่างั้น มันผิดงวดเดียวเก้าหลักแสนไปบวกตัวนี้ได้ห้ากับหก ที่เคยเฮ็ดให้มึงมันบ่มามานี่ก็เก้ามานี่เก้าหลักหน่วยแปดสี่เก้ากับสี่ก็เป็นสิบสามสามสี่ห้านั่นสามสี่ห้าตัวนี้ก็ได้สามสี่ห้าสามสี่ห้าเลขนี่มันส้นสามสูตรนี่ส้นห้าเลย
อืม
ส้นห้ามา ตัวนั้นตัวนี้ ได้เก้าหลักแสนเนี่ยไปบวกหลักหน่วยล่างมันก็จะได้สามได้สี่ได้ห้ามันนี่สามสูตรสูตรที่หนึ่งก็มีห้า สูตรที่สองก็มีห้าสูตรที่สามก็มีห้าสองสูตรนี้มีสามสูตรนี้บ่มีสามเลขสามสูตรนี่เด่นเด่นห้าตัวเดียวล่างอย่างเดียวเลย
ครับผม หารักหน่วยพร้อม
งวดก้อนนี่สองสูตรนี่มันได้จังสี่ สูตรหนึ่งอ่ะมันได้ห้ากับหก มันบ่ส้นบัดนี้มันส้นสองสูตรนี่
อืม
สามกับบ่ส้นนี่ก็ สามสูตรนี่มันก็ได้ได้ห้ากับหกตัวนี้สองนี่มันมันมายากเพราะว่ามันมีสูตรดับอยู่นี่มัน เลขแล้วมันส้นกันสองสูตรสี่มาแท้ๆล่างมันกับพอยกับ ซื้อแต่บนละแปดที่ที่แปด ออกมาจังไหนเอาไปล่างเลยโอ้
<laughs>
ยโยมว่ากระถือตัวก็เจ้าตัดเลนบนล่างนะ
อืม อืม ที่นี่หามาแท้เนาะปูเนาะ
เออ
อ่าหามาก็สิ
ที่เด่นๆให้ถือแล้วเลขอยู่หันจักจะคู่ใดเท่านั้น
ครับผมนี่นี่หามาก็สิอันนี้ปูเขียนให้ก็มีแต่หาแล้วนี่
เออ
อ่า เออ
มาตัวนึงจนได้แล้วเลขล่างอยู่หัน มันตัดบ่ได้ สูตรตัดนี่ สูตรคำนวณตัดนี่ว่าหันมันตัดได้ มันออก ออกหกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่เห็นบ่ หกเจ็ดที่ว่าดังๆเลยคอยเหยียบทิมเลย เห็นบ่ดับเป็นคู่เป็นคู่อยู่นี่
ดังคักติ
คอยเหยียบทิมเลขจันทร์เวียน
อืม
วันที่สุกร์นั่นมันบ่ออกเพราะกันวงกลมอย่างดีเจ็ดหกในคลิปนั่นน่ะ
เออ
มันบ่ออกอย่าไปซื้อ เลขมันบ่มี เลขแปดอีหยังแปดหกสองหกเจ็ดหกมันบ่มีจักโตนะ บ่นี่ นี่เห็นบ่ ปั๊บออกเสียงเสียงเห็นบ่ มันออกแปดสี่ แต่ว่าเก้าสี่ข่อยก็ถือตัดมันออกเสียงเดี๋ยวออกแปดสี่ไปล่าง
อืม
สูตรนี่ตรงตันตรงกันนี่มันตะเกามันดับบนดับล่างมันดับว่าอยู่เก้าสี่มันออกแปดสี่นี่เสียงเสียงนี่ บ้านนี้มันสิดับยังอยู่ว่าหาเนี่ยมันจะมีหายังสิได้ตัดนั่น เก้าสี่ ตัดบ่ได้เด้อ คันเพิ่นสิไปเพิ่นสิไปตัวนี้เด้อออกเสียงเสียงนี่
หาหาไว้
นี่ละ คันมันไปเสียงตามรูปแบบเก่ามันสิมีตัวนี้ มันสิมีตัวนี้ ตัวนี้
อืม
มันไปตามรูปแบบเก่ามัน
อ่าสิมาตัวนี้เจ้
มาที่ เก้าสี่ ศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ด ศูนย์ สามสามสามเป็นหกหกสามเป็นเก้าเป็นสองสองสามเป็นห้าห้าสามเป็นแปดแปดสามเป็นหนึ่งหนึ่งสามเป็นสี่มันจะลงตัวกันแล้วก็สี่สูตรนี้มันจะลงตัวห้องสิบสามบวกสิบสามบวกไล่กันแล้วมาลงมา ดับ มันลงตัวพอดี ลงตัวห้องบวกมันจะลงเก้าสี่พี่
อืม
เป็นคู่เป็นคู่นี่บ่ออก คือวังหันที่ลงไปว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดโอ้ยอย่าไปซื้อเด้อมันเสียเงินว่าบอกโยมไปน่ะ หกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันลงหกเหรอ สามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ดนั่นเห็นบ่รับกูแปดเจ็ดเจ็ดแปด เห็นบ่
ครับ
เออบ่ออก <laughs> เหยียบให้ออกก็บ่ออก
อืม
เจ็ดสามเป็นศูนย์ศูนย์สามเป็นสามสามสามเป็นหกหกสามเป็นเก้าเก้าสามเป็นสองสองสามเป็นห้าห้าสามเป็นแปดแปดสามเป็นหนึ่ง เห็นบ่ มันก็มีสูตรหลายอยู่เนี่ย <laughs>
<laughs>
บวกกันลงมาเรื่อยๆนี่มันสิดับไปเลยนี่เป็นคู่เป็นคู่นี่ดับไปเลยทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ออกเสียงเสียงต่อยไหลลงมานี่เห็นบ่
อื ม
หาหาเนี่ย
เออสูตรรับข่อย
อืม
รับบนรับล่าง มันมีบ่มันมีจักตัวบ่บัดนี้
อืม
เขียนเขียนได้เลยเลขอ่าซ้ำนั่น
ที่เนี่ยก็
เอา
นี่แหละเนาะปูเนาะ
ห้าห้ากัน
มีบ่บ่มีบ่
ว่า
คือดับแม่นกันเสียปัว
เนี่ยมันบ่มีเห็นบ่นี่
อืม
สามห้าก็มาห้ารวมกันมันมา
เป็นบอกว่า
อืม
<laughs> ฟองเก่ารวม
อืมที่เนี่ยก็เน้นเน้นจังหน่อยเนาะสามหากับหาหา
เออ
ลาง อืม อืม มักตัวไหนก็จัดครับ ที่เนี่ยเน้นเน้นกับสามหากับหาหาครับ เน้นลางปูเพิ่นเน้นลาง
สองห้ามัน เขาเอาคนตายมามานอนเลี้ยงกันเลย
อืม
มาแล้ว เลือดแดงจึงครึ่งอยู่ โอ้ยมันจังไดนอนเอาคนตายมา มันมีแต่ผู้ชายได้นอนตายอยู่หั่น
อืม
นับเบิ่งมันมีแต่คนมันตายมันน่ะนับเบิ่ง มันมีอยู่ ห้าคนผู้ชาย เอาใส่กระโหลงมาโลงโลงมันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วโลง
เอ่อ
ผู้ชาย
คือ
เอาใส่มา
คือปูฝัน
นับเบิ่งคนตายผู้ชายมีแต่ผู้ชายเบิด
ปูฝันผู้ผู้ชายตายหาคน
อืม
มีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเบิด
อ่า นอนเรียงกันเลยบ่
นอนเลี้ยงกันเลย อยู่ในโลงศพนั่น
โอ้ย
โลงศพห้าโลงนอนเลี้ยงกันเอา
ใน โอ้เอาต่อกันโล่งก็ต่อกันไปเลย
นับนับนับโลงศพห้าโลง ฮะ
โล่งกัน ว่างติดกันไปเลย
อ่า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  นั่นละหนึ่งสองสามสี่ห้าโลงศพนอนเลี้ยงกันมีแต่ผู้ชายนอนตายอยู่ในหัน
อืม
ฝันนั่น
ว่า
นับเอามีแต่คนเขาว่า มันมีห้าคนนึง ฝันเห็น มีแต่ผู้ชายเลย
อืม
อืม
หาบ่ปูผู้ชาย
แต่ว่า บ่แม่นตีใส่เลขปู่ดอกเลขมันฝันจังซั่น ฝันว่าเห็นคนตาย
ครับ
เออ คนตายตายในโลกนั้นมันก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้วผู้ชายบัดนี้ นั่นล่ะให้ให้ตีเอาอยู่ในหันบ่บ่ตีให้เพราะว่าตายเนี่ยมันสิจังไดก็ศูนย์จักสิศูนย์จัง
อ่า โอ้ศูนย์มาอีกแล้ว
มันมาจังซั่นเพราะว่าเขาเอาคนตายมาให้
อืม
มีแต่ผู้ชาย
อืม
มันห้าคนบัดนี้
ครับผู้ชายตายหาคนใส่โลงศพนอนเรียงกันอยู่
อืม เอออืม
อืม ว่าฝันเห็นคนตายก็ว่าฝันดีเว้ยปัว
มันก็ แบบว่ามัน มันว่ามัน จักถือหยังแต่ว่าเอาคนตายมาให้ มันนอนเลี้ยงกันใส่ไล่อยู่หาหาโลงศพโลงศพน่ะมีหาโลง
ครับ
อ่าบ่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชายนอนตายอยู่ในหัน
อืม
เลือดแดงจึ้งครึ่งอยู่บักใดก็ได้
โอ
นั่น้ล่ะข
เห็นเลือ่ดพร้อมเต้
อยฝันบ่ได้ฝันหลายข่อยฝันว่าเขาเอาคนมาให้ข่อยแต่ว่าเป็นคนตาย
อ่า
อ่าโลงศพนอนเลี้ยงกันเอาตั้งเลี้ยงนี่ข่อยว่านับเบิ่งมีห้าคน นั่นล่ะ พอดี ฝันก็บ่ฝันหลายฝันซ้ำนั่นคือจังฝันแบบว่าคือจังข่อยฝันว่าอันเอาเกิบไม่ข่อยร้องจริงแล้วเขียนเลขหนึ่งใส่ข้างละจริงนั่นล่ะฝันนั่นล่ะฝันสั้นๆเออฝันว่างวดนั้นมันฝันมันออกที่เอ็ดฝันว่าเอาบักทุนดินไปให้โยม
<laughs> น้อยๆซะหน่อยเตี้ย
อืม
ในบ้าน
ค่ะ
บ้านนี้บ้านเอาไปให้แล้วก็เจ้ากินแล้วก็สิเมื่อวัดนะกลับมาวัดใส่ละเกือบคือบ่เห็นนี่เด้ว่าซั่นเขาว่าเขียนเลขหนึ่งใส่ข้างละจริงบัดนี้นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะกับหัวเมียนั่นล่ะฝันนั่นน่ะอันนี้คือกันฝันสั้นๆกลับได้เบิดความฝันนั่นนั่นล่ะข่อยบ่ฝันหลายเด้คันนี่ข่อยฝันคือจังงั้นที่แน่ๆล่ะศูนย์นี่ล่ะคันว่าคนตาย
อืม
ค่ะ
เนาะ
งวดก่อนเขาเจ้าเขาเจ้าตีเอาหยังเนาะเมียงเนาะเขาเจ้าไปตีแปดสองศูนย์มันมาออกแปดศูนย์สองเลขหน้าเลขหลังนี่ประมาณ
อืม ก็หาแล้วเตี้ย
เลขคำนวณเลขฝัน
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็เด่นหาเนาะ